สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจส.100ค่ะพอพูดถึงวิสาหกิจชุมชนนะคะวันนี้มีหนึ่งแห่งที่อยากจะมาแนะนำวิสาหกิจชุมชนจันทราบุรีปากน้ำแหลมสิงห์ที่จังหวัดจันทบุรีเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความเข้มแข็งของคนในชุมชนค่ะที่เขารวมกันสร้างพื้นที่ของชุมชนให้เป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้และยังนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนมาต่อยอดกับทางกลุ่มจนเกิดผลผลิตที่เรียกว่าสร้างรายได้ให้กับสมาชิกอย่างต่อเนื่องค่ะรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมจากคุณสุพิดาลิ้นทองประธานวิสาหกิจชุมชนจันทราบุรีปากน้ำแหลมสิงห์กันค่ะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสุพิดาหรือคุณตุ๋มนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนจันทราบุรีชื่อเพราะเชียวนะคะสำหรับชุมชนแห่งนี้อยู่ที่ปากน้ำแหลมสิงห์
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่เดิมดั้งเดิมของชุมชนตรงนี้เนี่ยทำการประมงกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เท่าที่ทราบมาเห็นบอกว่าปลาบางชนิดที่เลี้ยงไว้ตรงนี้กลับไม่สร้างรายได้คืออะไรยังไงคะเนี่ย
ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลนะซึ่งอยู่บริเวณปากแม่น้ำจันทบุรี
อืม
นะตั้งอยู่บนพื้นที่ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์นะถ้าใครมาที่อำเภอแหลมสิงห์นะทุกท่านเนี่ยมักจะแวะมาเช็คอินที่สะพานตากสินมหาราชที่ต้องถือว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในภาคตะวันออกนะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้เองคือพื้นที่ของพวกเรานะต้องถือว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์มากนะนี่คือสิ่งที่เป็นศักยภาพของพื้นที่เราแต่ในทุกพื้นที่นั้นไม่ได้มีแต่สิ่งที่เป็นศักยภาพยังมีสิ่งที่เป็นปัญหา
อ่า
นั่นก็คือปลานวลจันทร์ทะเลนะเหตุผลที่ทำให้ปลานวลจันทร์มีราคาต่ำนะเนื่องจากเขาเป็นปลาที่มีก้างเยอะ
อืม
นี่คือ pain point ของเขา
ค่ะ
สาเหตุของก้างเยอะมันทำให้ไม่เป็นที่นิยมในการบริโภคพอคนไม่นิยมในการบริโภคก็จะทำให้ไม่มีตลาดรองรับนะพอไม่มีตลาดราคาจึงตกต่ำนะเราจึงแก้ปัญหาในเรื่องของ สัตว์ที่มีมูลค่าต่ำในพื้นที่โดยเราหยิบยกปลานวลจันทร์ทะเลให้มาเป็นโมเดลโดยเราใช้โมเดลว่า Zero Waste นะ
อือฮึ
โดยเราเนี่ยในการบริหารจัดการวิสาหกิจเนี่ยเราได้น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ท่านทรงสร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ SEP ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของ SDG ในมิติการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้ง 17 มิติและในเรื่องของ BCG ค่ะบ้านดิฉันเป็นเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนะคะเราได้ใช้หลัก
อือฮึ
Zero Waste ในการแก้ปัญหาปลานวลจันทร์ทะเลนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าปลานวลจันทร์ทะเล1ตัวเนี่ยจากปัญหาเรื่องก้างของเขากิโลกรัมเพียง 30-40 บาทนะปลาหนึ่งตัวนั้นเราแก้ปัญหาด้วยการนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มตั้งแต่เกล็ดยันขี้ค่ะเราไม่ทิ้งสิ่งใดให้เป็นขยะเพื่อกลับมาทำลายสิ่งแวดล้อมบนโลกใบนี้เลยนะคะ
อืม
เกล็ดเรานำไปสกัดเป็นคอลลาเจนค่ะเมื่อได้คอลลาเจนเราก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของจันทบุรีเมืองจันทร์เด่นในเรื่องของผลไม้นะมาเมืองจันทร์อาจจะได้ทานน้ำมังคุดแต่ถ้าทานน้ำมังคุดที่วิสาหกิจของเราจะเป็นน้ำมังคุดผสมคอลลาเจนค่ะจากเกล็ดปลาทะเลในส่วนที่เราทำจากตรงนี้นะคะนอกจากนี้เกล็ดปลาเนี่ยยังสามารถนำไปสกัดเป็นไบโอพลาสติกนะคะก็ช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะขยะพลาสติกใช้ครั้งเดียวนะตรงนี้เรานำไป
อืม ค่ะ โอ้โห ค่ะ
สกัดแล้วไปขึ้นรูปเป็นเรซินนะคะสามารถนะคะนำมาทำบรรจุภัณฑ์ต่างๆได้นะโดย prototype แรกที่เราขึ้นรูปมานั้นเราทำเป็นหลอดนะ
ค่ะ
โดยหลอดเนี้ยมันจะมีส่วนผสมของสารสกัดจากสาหร่ายประกาศทะเลและยังมีส่วนผสมของเกล็ดปลานวลจันทร์ทะเลนี่แหละค่ะถือว่าเป็นส่วนที่ waste จากการบริหารจัดการปลาของเรานะซึ่งหลอดตรงนี้นะคะสามารถย่อยสลายได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะนี่คือคุณสมบัติพิเศษโดยเราร่วมมือกับภาคเอกชนนะคะเมื่อหลอดของเราเนี่ยเทียบกับหลอดพลาสติกเนี่ยเราสามารถจัดการด้วยวิธีการฝังกลบได้ซึ่งหลอดพลาสติกไม่สามารถทำได้
ค่ะ เกล็ดปลานวลจันทร์ทะเลใครจะไปคิดว่าจะกลายไปเป็นไบโอพลาสติกกลายมาเป็น
ใช่
หลอดที่เรามาใช้ดูดน้ำได้แถมยังไม่สร้างขยะไม่เป็นมลพิษ
ถูกต้องค่ะ
กับสิ่งแวดล้อมสามารถย่อยสลายไปได้หมดตรงนี้นี่ถือว่า
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ทุกส่วนเรียกว่าครบเครื่องเป็น zero waste อย่างแท้จริงเลยสำหรับปลาหนึ่งตัว
ค่ะ
อื
อันนี้แค่เรื่องเกล็ดนะคะ
ม เรื่องเกล็ด
ถัดลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ pain point ของเขาคือส่วนที่เป็นก้างนะไม่ได้แก้ปัญหาด้วยการถอดก้างอย่างเดียว
อืม
เราใช้พร้อมกับก้างที่เป็นปัญหาด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในกระบวนการผลิตนะคะเราใช้เนื้อพร้อมก้างเลยค่ะที่เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนื้อพร้อมก้างเราไปทำไรตัวแรกนะปลาทั้งตัวค่ะเราใช้นวัตกรรมหม้ออัดแรงดันเป็นปลาต้มเค็มหวานคล้ายๆปลาทูนะที่อร่อยมากนะคะอันนี้คือืทานได้ทั้งตัวก้างก็จะนิ่มไปเลยนะ
อ ม ค่ะค่ะ
หรือสามารถนำเนื้อพร้อมก้างค่ะไปผ่านกระบวนการอบแล้วก็เอามาบดเป็นผงโรยข้าวนะผงโรยข้าวตรงนี้นะปกติจะเป็นน้ำพริกหรือผงโรยข้าวเนี่ยเราจะได้โปรตีนจากเนื้อปลาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่พอเราใช้เนื้อพร้อมก้างนะคะปัญหาก็ได้รับการแก้ไขก้างไม่เป็นปัญหาในการรับประทานแต่สิ่งที่เราได้เสริมเข้ามานั่นคือแคลเซียมจากก้างค่ะเพราะฉะนั้นน้ำพริกของเรานอกจากได้โปรตีนยังได้แคลเซียมเข้ามาด้วยนะคะถัดจากเนื้อและก้างไปจะเหลือส่วนหัวกระดูกแกนและพื้นท้อง 3ส่วนนี้นะคะเรานำมาทำเบสซุปค่ะซึ่งเรานำ3ส่วนนี้ผสมกับ3เกลือนะโดยมีส่วนประกอบของพริกไทย
อืมครบ ค่ะ ไส้ ค่ะ
รากผักชีและกระเทียมเอามาทำเป็น base ซุปเพราะฉะนั้นถ้าใครมาจันทบุรีนะนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาศึกษาดูงานเนี่ยก็จะได้รับประทานอาหารที่ base ซุปทำมาจากซุปของปลานะที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนนะโอเมก้านะกรดไขมันดีต่างๆนะจาก3ส่วนที่เรานำมาใช้คือส่วนที่ waste นะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ส่วนสุดท้ายคือส่วนที่เป็นพุงพุงเราจะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนดีกับส่วนไม่ดีส่วนดีก็นำไปหมักไตปลานะ
ค่ะ
สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยเป็นแกงไตปลาน้ำพริกไตปลาแห้งหรือนำไปหมักปลาร้าก็ได้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้าและส่วนสุดท้ายจริงๆแล้วคือส่วนของขี้ค่ะขี้ปลานั้นเรานำไปหมักกับพด2เป็นปุ๋ยชีวภาพค่ะแล้วนำมารดพืชผักสวนครัวสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบประกอบที่เรานำมารังสรรค์เป็นเมนูให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาพื้นที่ของเราได้รับประทานด้วยความปลอดภัยค่ะ
อืม อืมใช้ได้
นี่คือ zero waste จากปลาครบทุกสัดส่วนไหมคะ
ครบทุกส่วนจริงๆแต่ก่อนจะเป็น Zero Waste แบบนี้วิธีแก้ปัญหาแล้วก็เทคนิคในการแก้ปัญหาต่างๆอย่างนี้ได้ไปได้รับความรู้มาจากที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะเราได้รับความรู้นะจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีของเราค่ะเขาได้ให้ทั้งความรู้ในเรื่องของทฤษฎีและการปฏิบัติคือ
ค่ะ
ให้ทักษะเราด้วยไม่ใช่ให้แต่ความรู้อย่างเดียวจนทุกวันนี้เราสามารถทำทุกอย่างได้และยืนได้ด้วยตนเองนี่คือผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนจากวันนั้นเราเป็นผู้รับแต่วันนี้เราเป็นผู้ให้แล้วค่ะที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ให้ความรู้ที่ได้รับนี้นะไปต่อยอดขยายผลให้กับกลุ่มที่เข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่ของเราอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่พวกสมาชิกของเราทุกคนภาคภูมิใจนะที่มีโอกาสได้
อืม ค่ะ
ส่งต่อนะในเรื่องของหลักการทรงงานต่างๆแนวคิดทฤษฎีของพระองค์ท่านที่พวกเรานำมาปรับใช้นะในการบริหารจัดการกลุ่มจนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมในทุกวันนี้และสามารถสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเราค่ะ
ค่ะยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ สาหร่ายผักกาดทะเล
สาหร่ายประกาศทะเลอันนี้นะคะก็เกิดจากการที่เราต่อยอดการพัฒนาจาก zero waste ในส่วนที่เป็น ปุ๋ยชีวภาพจากขี้ปลานวลจันทร์ทะเลเรานำปุ๋ยชีวภาพจากขี้ปลานวลจันทร์ทะเลนี้มาต่อยอดขยายผลสู่อีกอาชีพหนึ่งของคนบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดทะเลถูกต้องไหมคะสาหร่ายประกาศทะเลเนี่ยเขาเปรียบเสมือนพืชทะเลนะคะซึ่งเขาเป็นพืชที่ให้โปรตีนสูงถึง
ค่ะ
25% นะเมื่อเทียบกับไข่แดงนะมีอยู่ประมาณ 10-15% ประโยชน์ของเขานอกจากมีโปรตีนแล้วยังมีไฟเบอร์นะคะกรดอะมิโนที่จำเป็นนะวิตามินและแร่ธาตุต่างๆนะโดยเฉพาะกลูตาเมตนะคะที่มันมีอยู่ในผงชูรสเนี่ยมันมีอยู่ในสาหร่ายประกาศทะเลของเราเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของดิฉันไม่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสค่ะเราให้ความอร่อยจากสาหร่ายประกาศทะเลนะ
อืม อ่า ค่ะ
ประโยชน์ของสาหร่ายประกาศทะเลนะคะเขาช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะช่วยในเรื่องของการควบคุมความดันโลหิตนะคะลดระดับน้ำตาลช่วยในเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลเพราะเขามีไฟเบอร์สูงและ สุดท้ายเขาช่วยในเรื่องของโรคกระดูกผุนะเห็นไหมคะประโยชน์ของเขาเรียกได้ว่าเขาเป็น
อืม
วัตถุดิบที่เหมาะที่จะนำไปทำเมนูเพื่อสุขภาพจริงๆเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังต่อยอดทำอะไรได้อีกคะสำหรับเจ้าสาหร่ายผักกาดทะเลเนี่ยค่ะ
ตรงนี้เราก็ไปรับองค์ความรู้มาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอีกเช่นกันนะเริ่มระยะแรกที่เราเลี้ยงเนี่ยต้นพันธุ์เราได้รับฟรีจากคุ้งกระเบนค่ะคุ้งกระเบน support เราในทุกๆเรื่องนะการเลี้ยงเนี่ยใช้เวลาแค่3สัปดาห์นะเขาก็เติบโตแล้วนะทีนี้ในเรื่องของการแปรรูปนะการใช้ประโยชน์นะเรานำไปสร้างมูลค่าเพิ่มที่มีความหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องดื่มนะถ้าใครมาที่นี่จะมีโอกาสได้รับประทานน้ำสาหร่ายเพื่อสุขภาพค่ะความหวานของน้ำเพื่อสุขภาพนี่เราใช้ไซรัปหญ้าหวานค่ะผู้ป่วยเบาหวานทานได้เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้นะนอกจากเครื่องดื่มแล้วนะในเรื่องของอาหารนะอาหารสดเนี่ยเมนูเด่นๆที่ใครมาที่นี่ต้องรับประทานนั่นก็คือต้มจืดสาหร่ายผักกาดทะเลซึ่งเบสซุปมันมาจากซุปจากปลานวลจันทร์ทะเลที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนโอเมก้า3และไขมันดีต่างๆนอกจากเป็นอาหารสดแล้วเรายังไปแปรรูปเป็นอาหารแห้งนะประเภทเส้นนะอย่างเช่นเส้นผักจากสาหร่ายผักกาดทะเลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พาสต้าจากสาหร่ายผักกาดทะเลและนอกจากนี้ตัวที่ขายดีอีกตัวหนึ่งนั่นคือเส้นจันทร์สาหร่ายผักกาดทะเล
ค่ะ
นอกจากในเรื่องของอาหารการกินแล้วความสวยความงามยังต้องมาค่ะเรานำสารสกัดจากสาหร่ายผักกาดทะเลนะไปสกัดนะเป็นสารสกัดเพราะเขามีโพลีแซคคาไรด์สูงตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าเรานะสำหรับสุภาพสตรีนะที่ยังคงรักสวยรักงามนั้น เขาเรียกว่าเป็นการลดเลือนริ้วรอยน่าจะอิ่มฟูนุ่มนิ่มเด้งประมาณนี้เลยนะคะ
ค่ะ
นอกจากความสวยความงามยังในเรื่องของสุขภาพนะ wellness นะช่วงนี้เทรนนะต้องมาในเรื่องของเจลสมุนไพรนะในการช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบนะออฟฟิศซินโดรมตรงนี้ก็มีส่วนผสมของสาหร่ายผักกาดทะเลสุดท้ายก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะโดยเฉพาะขยะพลาสติกใช้ครั้งเดียวนั่นก็คือหลอดจากสารสกัดสาหร่ายผักกาดทะเลนั่นเองก็คืออย่างที่นำเรียนในช่วงต้นว่ามีส่วนผสมของสารสกัดสาหร่ายผักกาดทะเลซึ่งเรานำสาหร่ายผักกาดทะเลแห้งๆนะที่เราตากแห้งเนี่ยไปสกัดสารออกมานะซึ่งเราจะได้ในส่วนของไฟเบอร์และเซลลูโลสนะสองตัวนี้แล้วก็มาสกัดเป็นโพลิเมอร์ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นโพลิเมอร์ที่ดีที่สุดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะนิยมไปใช้ในเรื่องของการทำบรรจุภัณฑ์และใช้ในทางการแพทย์นะนี่คือผลสัมฤทธิ์ของกิจกรรมที่พวกเราร่วมกันทำในชุมชนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะโหฟังแบบนี้แล้วจากการขยายผลองค์ความรู้จากศูนย์คุ้งกระเบนส่งต่อมาให้กับชุมชนวันนี้นะคะส่งผลดีกับวิสาหกิจชุมชนจันทบุรีปากน้ำแหลมสิงห์เป็นอย่างดีเลยจริงๆนะคะบางท่านฟังแล้วยังไม่จุใจนะคะอยากไปชิมอยากไปชมของจริงอยากไปช็อปของอร่อยอยากไปเยือนถึงถิ่นที่ปากน้ำแหลมสิงห์ตรงนี้
ถูกต้องค่ะ
สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้จากทางช่องทางไหนบ้างคะคุณตุ๋ม
ค่ะก็ถ้าท่านสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเราได้ที่เพจจันทบุรีปากน้ำแหลมสิงห์นะคะหรือสะดวกโทรมาที่เบอร์ 0922399793 นะและเบอร์ 0643597894 ค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากเชิญชวนประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะคะมาเที่ยวมาท่องมาล่องแหลมสิงห์มาดื่มกินพักผ่อนหลับนอนที่พักที่กินที่เที่ยวที่เดียวกันสุขทุกวันที่จันทบุรีสุขทุกวินาทีที่แหลมสิงห์บ้านเราขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ค่ะทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสาน ธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ